โอเคนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ J-PART Accessory วันนี้ไฟท้าย All New d max นะครับ 2020-2021 นะครับ ในรูปแบบของ Lamborghini นะครับผม โคม Smoke นะครับ อันนี้คือไฟหรี่นะครับ เพื่อนๆนะครับ ดู นี่ ด้านในเป็น LED นะครับ นี่ ไฟเลี้ยววิ่งนะครับ ไฟเลี้ยววิ่ง นะครับ ขอไฟฉุกเฉินหน่อยครับ ไฟฉุกเฉินครับ ไฟเลี้ยววิ่งนะครับ นี่ ดูความสนิทนะครับของ fitting ตัวไฟนะครับ เหยียบเบรกหน่อยครับ เหยียบเบรกหน่อยครับ นี่ไฟเบรกนี่นะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับสองข้างนะครับ ขอเบรกที นี่ฮะ สว่างสวยมีสไตล์ ขอเกียร์ถอยหน่อยครับ เกียร์ถอยครับ เกียร์ถอยครับ ปิด on ก่อนครับ นี่ครับ เกียร์ถอย นี่เลย เหยียบเบรกด้วยครับ เฮ้ รู้เรื่องนะครับ เพื่อนๆนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ J-PART Accessory นะครับ โคมไฟ D-Max 1.9 หรือ 2020-21 นะครับผมด้านข้างจะหยักๆแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้นะครับ โคมสโมกนะครับ ติดต่อสอบถามได้ ราคา 3,555 บาท 355 รับประกัน 6 เดือนครับ J-PART Accessory กราบขอบพระคุณ สวัสดีครับ